交换我余生所有欢喜。
อืม
ใครบอกให้ท่านดิ้นรนมาล่ะ
ถ้าไม่ได้เห็นเจ้าข้าอยู่ไม่ได้นี่นะ จะว่าไปเชื่อว่าเพิ่งเคยเห็นข้าบาดเจ็บครั้งแรกซะหน่อย
เมื่อก่อนก็เมื่อก่อน ตอนนี้ก็ตอนนี้
ข้าขอถามหน่อยสิ ตอนนั้นเจ้ารู้ได้ยังไงว่าดาบนั่นมียาพิษเนี่ย
ข้าเรียนจากหมอทหาร ท่านพ่อข้าเขาเป็นหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนชายแดน ทุกครั้งเมื่อท่านนำทัพกลับมา ข้ากับท่านแม่จะช่วยหมอรักษา
อ๋อ เรียนเก่งเลยนะ เจ้ารู้หรือเปล่า หมอบอกข้าว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าช่วยข้าได้ทันเวลา หมอก็คงอาจรักษาชีวิตข้าไว้ไม่ได้
ข้าจะต้องทำอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
อืม เค็มปี๋เลย เออ ต่อไปก็อย่าร้องไห้อีกนะ เจ้าร้องไห้จนตาบวมดูไม่สวยแล้ว ตอนนี้คดีปีศาจหมวกก็ยุติแล้ว ข้าสัญญานะ ข้าจะดูแลตัวเองดีๆ ไม่ให้เจ้าต้องเป็นห่วง และอีกอย่างนะ เออ ข้ามีรายชื่อเหล่าที่ต้องการขายกิจการแล้ว เดี๋ยวข้าจะให้เฉินเหลียนเอามาให้นะ เจ้าก็ลองไปคุยดูทีละร้าน
อืม
แล้วก็ตอนนี้ข้าทนรอไม่ไหวแล้ว ไม่สนใจเรื่องเลยจิ้งแล้ว พอแผลข้าหายแล้วข้าอยากแต่งงานกับเจ้าทันทีเลยครับ โอ้โหโอ้ โอ้ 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 โอ้
หัวหน้าล่ะ
นอนหลับไปแล้ว
อ๋อ อีกเดี๋ยวพอหัวหน้าตื่นข้าต้องพาหัวหน้ากลับไปหน่วย
เข้าไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ มีคนเกี่ยวข้องกับคดีนี้จำนวนมาก เพื่อกันไว้ก่อนใต้เท้าเหลยจึงสั่งไม่ให้หัวหน้ากลับบ้าน จำเป็นต้องอยู่พักรักษาตัวที่นานหยาในหน่วยเราเท่านั้น พี่พ่านเอ๋อท่านยังมีเวลาที่จะดูแลหัวหน้าไปทั้งชีวิต
งั้นก็ฝากเจ้าด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง